เซลเริ่มกระบวนการแปลงร่างเป็นร่างที่สมบูรณ์ ทรังนึกถึงโลกในอนาคตที่ผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ทรังจะไม่ยอมปล่อยให้เซลเปลี่ยนอนาคตตามใจชอบ ทรังพุ่งสวนหมัดเข้าไปในบาเรียที่เซลกำลังแปลงร่าง แต่ตัวเขาก็กระเด็นออกมาในช่วงเวลาที่เซลแปลงร่างเป็นร่างที่สมบูรณ์นั้นทำให้โลกทั้งใบถึงกับสั่นสะเทือน ที่บ้านเต่าเองก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้น้ำทะเลท่วมบ้านแล้วโลกก็หยุดสั่นสะเทือนเมื่อเซลแปลงร่างเสร็จสมบูรณ์ และนี่ก็คือสภาพบ้านเต่าที่โดนสึนามิพัดถล่มผู้เฒ่าเต่าจึงบอกว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหากล่ะที่วังพระเจ้าพิกโกโลบอกว่าเซลมันได้ร่างที่สมบูรณ์ไปแล้วรีโมทที่บลูมาให้คุริลินไปเป็นคุริลินเองที่ตืบมันจนพังและก็เป็นเพราะผัวเธอนั่นแหละที่ปล่อยให้เซลมันได้ร่างที่สมบูรณ์ที่ห้องแห่งกาลเวลาโกคูกับโกฮังกำลังฝึกซ้อมกันอยู่โกฮังไม่อยากให้คุณพ่อใจดีเกินไปอย่างที่คุณพิกโกโลบอกไม่ค่อยเข้มงวดกับใครที่โกฮังอ่อนหัดก็เพราะความใจดีของคุณพ่อนี่แหละโกฮังสั่งให้โกคูลุยเข้ามาเหมือนจะเข้ามาฆ่าได้เลยถ้าไม่ทำแบบนี้ก็จะก้าวข้ามคุณพ่อไปไม่ได้เมื่อถูกกระตุ้นโกคูก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าไปที่ลูกชายที่พยายามต้านมันเอาไว้เขารู้สึกสิ้นหวังนึกถึงตอนต่อสู้กับนัปป้าที่เอาแต่หวาดกลัวและตอนที่ต่อสู้กับรีคูมที่พ่ายแพ้ยังหมดรูปแล้วก็ตอนที่ฟรีเซอร์ฆ่าคูริลินคุณพ่อโกรธจนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเพราะตัวเองอ่อนแอจึงช่วยอะไรไม่ได้แล้วโกฮังก็ปลดปล่อยความโกรธจนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าหันเหพลังคลื่นเต่ากลับไปได้ในที่สุดมันระเบิดออกไปข้างหลังโกคูโกฮังพยายามรักษาร่างซุปเปอร์ไซย่าเอาไว้แต่ก็ได้ไม่นานจนกลับคืนสู่ร่างปกติ เมื่อเซลได้ร่างที่สมบูรณ์ไปครอบครองคูริลินก็คิดถึงสิบแปดจนน้ำตานองพุ่งเข้าไปหมายจะฆ่าเซลด้วยความโกรธแต่การโจมตีของเขานั้นไม่สามารถทำให้เซลกระดิกได้เลยแม้แต่ทรังเองก็เช่นกันคูริลินจึงใช้กงจักรเป็นดอกบัวตัดคอเซลแต่มันก็ไม่สามารถตัดได้เซลจึงเข้ามายิ้มให้คูริลินก่อนที่จะเตะก้านคอไปดอกนึงทำให้คูริลินถึงกับปางตายแล้วตอนนี้ก็จบลง